สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ <coughs> ฮานอยเฉพาะกิจของวันที่ 29 มิถุนายน 2567 นะครับ ฮานอยก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะจะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับออกเวลา 4 โมงเย็นนะครับ 4 โมงเย็นถึง 4 โมงครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ เมื่อวานนี้ออก 873 นะครับมาบนนะให้ 3 กับ 4 นะแต่ 7 หายนะ ให้ 8901 นะครับมันมา 73 นะครับหายเลย ข้างล่างออก 02 นะครับเกือบแล้วเมื่อวานนี้ลุ้นตอนเย็น แล้วข้างล่างมันออก 02 โอ้หมดหวังเลย ก็เลยคิดในใจอยู่ว่าโอ้ยังเหลือบนอยู่ยังเหลือบนอยู่เผื่อมาบนนะครับลุ้นบนอะไรเงี้ยลุ้นไปลุ้นมา 3 จริงๆแต่ว่าไม่มี 37 นะในคู่เจาะ ให้ 8901 นะครับมันมา 7 เลยมาข้างหน้าเลยประมาณนี้นะครับ ขอแสดงความยินดีกับสายรูดนะที่ทำ ที่รูดไปว่างั้นเถอะก็ขอให้สมหวังนะครับวันนี้นะวันนี้ก็มีอะไรมาฝากอีกนะครับ เน้นที่ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะเน้นที่ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ ออกเวลา 4 โมงเย็นนะ 4 โมงเย็นถึง 4 โมงครึ่งนะมีเลขอะไรบ้างเราก็มาชมกันนะครับ 4 โมงเย็นถึง 4 โมงครึ่ง จดเอาเลยครับแล้วก็เรียงเลขเองเลยก็ได้ง่ายๆนะครับ เรียงตามนี้แหละ ฮานอยเฉพาะกิจเด่นนะครับ5 กับ 6 นะ5 กับ 6 คู่กันกับ 9012 นะครับ9012 นะครับ มันจะมาไหมมาดูกันนะครับ9012 นะครับ เอาเลขมากออกหน้าแล้วกันนะครับ95 นะครับ96เอ้ย95 05 15 25นะครับ ครับ95 05 15 25นะครับ อันนี้นะครับ อีกอันหนึ่งก็96 06 16 26นะครับ ตามนี้นะครับอันนี้เว้นวรรคมาหน่อยหนึ่ง มันจะได้เห็นนะครับ เราเน้นที่9 กับ 0 ใช่ไหม9 กับ 0 ก็อยู่ข้างหน้าแหละประมาณนี้9 กับ 0 อยู่ข้างหน้านะครับ 5กับ6นะครับขอฟันที่5นี่แหละ ฟันที่5 5ทั้งแถบเลยนะครับนี่นะครับ5นะ ส่วน9กับ0เนี่ยนะก็อยู่ข้างหน้านะครับเอาข้างหน้านะครับนี่นะครับ9กับ0นะครับเด่นสุดว่างั้นเถอะส่วนข้างหลังที่นั้นก็เป็นตัวรองไปนะครับ ส่วนชุดวินก็อยู่ข้างล่างนี่นะชุดวินอยู่ข้างล่างนี่นะครับประมาณนี้นะครับ รูดวิ่งที่5เป็นหลักนะครับ ลอง6นะใครชอบ ตัวไหนก็จัดไปนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ4 โมงเย็น ถึง4 โมงครึ่งขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮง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 นะครับตามนี้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ วันนี้ก็มีตามนี้ครับขอให้ เด้งๆเลยนะครับเด้งๆมาบนมาล่างเลยนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ